สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ จับประเด็นร้อน สาระกับซังมินโอปป้าทอล์กวันนี้บอกเลยว่าหัวข้อร้อนมากๆ และทำนักลงทุนทั่วโลกเกาะติดความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดจริง ๆ เพราะเราจะพาไปเจาะลึกเรื่อง government shutdown ในสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่บอกก่อนเลยว่า รอบนี้ไม่เหมือนรอบไหนๆที่ผ่านมา เพราะมันมีปัจจัยทางการเมือง เศรษฐกิจ และภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆ รวมกันอยู่ค่ะ
ใช่เลยครับน้องสาระ รอบนี้ไม่ใช่แค่เกมการเมืองเล็กๆ ภายในสภาคองเกรสเหมือนที่เราเคยเห็น แต่มีคำขู่แรงๆ จากประธานาธิบดีทรัมป์ที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องหันมาจับตาอย่างจริงจังเลย และที่สำคัญคือ มันส่งผลทั้งต่อความเชื่อมั่นในรัฐบาลสหรัฐ ต่อระบบการเงินโลก และต่อการจัดพอร์ตลงทุนของทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ด้วย
โอป้า จริง ๆ แล้วถ้าอธิบายให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย ๆ ก่อนนะคะ government shutdown ก็คือภาวะที่หน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐต้องหยุดทำงานชั่วคราว เพราะสภาคองเกรสไม่สามารถตกลงกันได้เรื่องงบประมาณได้ทันตามเส้นตายค่ะ ซึ่งถ้าเลยเส้นตาย สามสิบ กันยายนไปแล้ว ไม่มีงบใหม่ พนักงานรัฐบาลบางส่วนต้องพักงาน และหน่วยงานสำคัญหลายแห่งจะไม่สามารถทำงานได้ค่ะ
ใช่ครับ อย่างเช่น กระทรวงแรงงานก็จะไม่สามารถรายงานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญได้ ข้อมูลพวก เอ็น เอฟ พี หรือ ซี พี ไอ จะหายไปเลย และตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ผมว่ามันไม่เหมือนเดิม เพราะข้อมูลพวกนี้เป็นเหมือนแผนที่ให้ทั้งนักลงทุน และเฟดใช้ตัดสินใจ ถ้าไม่มีข้อมูลเลย จะเหมือนขับรถในหมอกหนาทึบ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือทรัมป์ขู่จะปลดพนักงานรัฐบาลกลางถาวรหลายพันตำแหน่ง ไม่ใช่แค่ให้พักงานเหมือนในอดีตนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ตลาดโลก มองว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องชั่วคราว แต่เป็นการสั่นคลอนเสถียรภาพระยะยาว
ฟังดูเหมือนเป็นการใช้ shutdown เป็นเครื่องมือทางการเมืองขั้นสูงสุดเลยนะครับ แบบไม่ใช่แค่กดดันอีกฝ่ายในสภาคองเกรส แต่เป็นการส่งสัญญาณให้ทั้งโลกเห็นว่า ทรัมป์พร้อมจะเสี่ยงกับระบบราชการเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง
และผลลัพธ์คือ ตลาดการเงินทุกประเภท ตั้งแต่พันธบัตร ดอลลาร์ ทองคำ หุ้น ไอ พี โอ กำลังร้อนแรงไปหมด วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างจะไปทางไหน นักลงทุนควรปรับพอร์ตยังไง และในภาพใหญ่ การเมืองสหรัฐจะส่งผลต่อโครงสร้างการเงินโลกยังไงในอนาคต
โอเค เดี๋ยวเข้าสู่ประเด็นกันเลยว่าทำไม shutdown รอบนี้ ถึงแตกต่างและอันตรายกว่าที่เคยเจอมา
โอป้า หลายคนที่ฟังอยู่อาจจะคิดว่า shutdown ก็เคยเกิดบ่อยๆ นี่นา สุดท้ายตลาดก็ฟื้นใช่ไหมคะ แต่รอบนี้สาระว่ามันพิเศษจริง ๆ เพราะทรัมป์เล่นเกมแรงกว่าที่เคยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ shutdown ที่ผ่านมาอย่างในปี สองพันสิบสาม หรือ สองพันสิบแปด ถึง สองพัน สิบเก้า มันก็สร้างความปั่นป่วนระยะสั้นจริง แต่ก็เป็นลักษณะพักงานชั่วคราวของข้าราชการ ไม่ได้ถึงขั้นบอกว่าเลิกจ้างถาวรแบบทรัมป์ขู่ตอนนี้ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าเป็น weaponized shutdown หรือการทำให้ shutdown กลายเป็นอาวุธทางการเมืองเต็มรูปแบบ
แล้วผลกระทบมันมีหลายมิติเลยค่ะ อย่างแรกคือข้อมูลเศรษฐกิจหายไป อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ถ้าไม่มีตัวเลขการจ้างงาน เงินเฟ้อ ดัชนีต่างๆ เฟดจะตัดสินใจนโยบายการเงินได้ยากมาก นักลงทุนเองก็จะเคว้ง ต้องเดาสุ่มเยอะ ทำให้ความผันผวนพุ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วตรงนี้ยังทำให้ดอลลาร์เสียความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ ปกติในช่วงวิกฤต ดอลลาร์มักจะแข็งค่าขึ้น เพราะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อ แล้วข้อมูลเศรษฐกิจไม่ออกมา นักลงทุนก็อาจจะเลิกพึ่งพาดอลลาร์ แล้วหันไปหาสินทรัพย์อย่างทองคำหรือกระจายไปสกุลเงินอื่นแทน
ใช่ค่ะ แล้วที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือทรัมป์ขู่จะปลดพนักงานรัฐบาลกลางถาวรหลายพันตำแหน่ง ไม่ใช่แค่ให้พักงานเหมือนในอดีตนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ตลาดโลกมองว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องชั่วคราว แต่เป็นการสั่นคลอนเสถียรภาพระยะยาวค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นการใช้ shutdown เป็นเครื่องมือทางการเมืองขั้นสูงสุดเลยนะครับ แบบไม่ใช่แค่กดดันอีกฝ่ายในสภาคองเกรส แต่เป็นการส่งสัญญาณให้ทั้งโลกเห็นว่า ทรัมป์พร้อมจะเสี่ยงกับระบบราชการเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง ฟังดูเหมือนเป็น perfect storm เลยนะครับ ทั้ง shutdown ทั้งนโยบายภาษี ทั้งแรงกดดันเฟด ทั้งความตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์ มันซ้อนกันหลายชั้นมากๆเลย นักลงทุนก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ แล้วนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำพอดแคสต์ตอนนี้ แบบเจาะลึกยาวๆ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจทั้งภาพเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ โอป้า ถ้าพูดถึงสินทรัพย์ที่กำลังร้อนแรงที่สุดตอนนี้ บอกเลยว่าต้องยกให้ทองคำจริงๆ ค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่โลกเจอความไม่แน่นอน คนก็หันไปหาทองคำอยู่แล้ว แต่รอบนี้มันยิ่งชัดมากเลยว่า ทองคือสินทรัพย์หลบภัยตัวจริงค่ะ
ใช่ครับ แล้วผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะนักลงทุนมองว่าการเมืองสหรัฐเนี่ยเชื่อถือไม่ได้แล้ว ดังนั้นถ้าดอลลาร์สั่นคลอน คนก็จะวิ่งเข้าทองทันที เพราะทองไม่ผูกติดกับรัฐบาลใด ๆ
ถูกต้องค่ะ แถมยังมีหลายปัจจัยหนุนพร้อมกันด้วย อย่างแรกคือการเข้าซื้อของธนาคารกลาง โดยเฉพาะธนาคารกลางจีน ที่เพิ่มการถือครองทองคำอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา จีนกำลังพยายามทำให้ทองคำเป็นฐานของระบบการเงินใหม่ เพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ค่ะ
ผมว่าตรงนี้คือเกมเชิงภูมิรัฐศาสตร์เต็มๆเลยนะครับ จีนกำลังบอกกับพันธมิตรว่า มาฝากทองไว้ที่ปักกิ่งแทนเถอะ มันคือการสร้างเครือข่ายทองคำระดับโลก ถ้าทำได้สำเร็จอำนาจต่อรองของสหรัฐจะหายไปเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วอีกปัจจัยที่หนุนทองคือเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเพิ่มอีก สอง ครั้งในปีนี้ เพราะเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะ stagflation คือเศรษฐกิจชะลอ แต่เงินเฟ้อยังสูง ถ้าเฟดลดดอกเบี้ย มันยิ่งทำให้ทองน่าสนใจ เพราะทองไม่มีดอกเบี้ยตอบแทน แต่ถ้าดอกเบี้ยขาลง คนก็ไม่อยากถือพันธบัตรระยะสั้นค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ตอนนี้ทั้งตะวันออกกลาง ยูเครน รัสเซีย ไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีแต่ปัจจัยเสี่ยง ถ้าเกิดความปั่นป่วนมากขึ้น เงินก็จะยิ่งไหลเข้าทองคำครับ
ดังนั้นพอรวมทุกปัจจัย ทองคำเลยทะลุเป้าหมายที่นักวิเคราะห์คาดไว้ และตอนนี้หลายสำนักต้องรีบปรับเป้าขึ้นไปที่ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งในไทยก็อาจจะเทียบเท่ากับ หกหมื่นหนึ่งพัน ถึง หกหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองเลยนะคะ
ผมเห็นด้วยเลยครับ แล้วบางสำนักอย่าง Goldman Sachs ก็ประเมินว่า ถ้าทรัมป์ยังแทรกแซงเฟดแล้วกดดันการเมืองแรงๆ ราคาทองมีโอกาสพุ่งไปถึง ห้าพัน ดอลลาร์ด้วยซ้ำ
สำหรับกลยุทธ์การลงทุนสาระว่า ใครที่มีทองอยู่แล้ว แนะนำให้ถือต่อหรือ let profit run ไปเลยค่ะ เพราะแรงซื้อยังหนุนอยู่เยอะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าซื้อ อาจต้องใจเย็นนิดนึง รอจังหวะย่อซื้อ เพราะตอนนี้สัญญาณเทคนิคเริ่มบอกว่าอยู่ในเขต overbought หรือซื้อมากเกินไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นนักลงทุนสายสั้นๆ ก็ควรแบ่งขายทำกำไร บางส่วนเมื่อราคาทองเข้าใกล้แนวต้าน อย่าเสี่ยงไปถือเต็มพอร์ตนะครับ เพราะทองก็ยังมีความผันผวนอยู่สูงอยู่
ค่ะ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ทองคำไม่ใช่แค่สินทรัพย์ลงทุน แต่กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ของหลายประเทศด้วยค่ะ อย่างที่โอป้าพูด จีนกำลังใช้ทองคำเป็นหมากทางภูมิรัฐศาสตร์ ถ้า shutdown ทำให้ความเชื่อมั่นในดอลลาร์ลดลง มันยิ่งทำให้ทองคำเท่ากับอำนาจชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ถูกต้องครับ ผมชอบประโยคที่ว่า ทองคำไม่ได้เป็นเพียง safe haven แต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบใหม่เลยนะ
สรุปแล้วก็คือ ทองคำยังเป็นดาวเด่นที่สุดในสถานการณ์ shutdown และความไม่แน่นอนที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ
น้องสาระครับ ถ้าทองคือผู้ชนะรอบนี้ งั้นผู้แพ้คงหนีไม่พ้นดอลลาร์กับพันธบัตรสหรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปกติแล้วในช่วงวิกฤต ดอลลาร์จะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แต่รอบนี้มันซับซ้อนกว่า เพราะถ้าเกิด shutdown ขึ้นจริง ๆ แล้วข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญหายไป เฟดจะกลายเป็นคนตัดสินใจแบบมืดบอด และนั่นจะทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจในดอลลาร์ค่ะ
ฟังดูน่ากลัวนะครับ เพราะเหมือนว่าดอลลาร์กำลังสูญเสียบทบาทที่เคยเป็นเสาหลักของระบบการเงินโลก
ใช่เลยค่ะ และไม่ใช่แค่ดอลลาร์นะคะ ตลาดพันธบัตรก็จะโดนแรงกระแทกหนัก โดยเฉพาะพันธบัตรระยะสั้น เพราะนักลงทุนกลัวว่ารัฐบาลจะหยุดชำระค่าใช้จ่าย หรือเบี้ยวหนี้ระยะสั้นทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นพุ่งสูงขึ้น
แล้วนักลงทุนก็จะโยกเงินไปหาพันธบัตรระยะยาวแทนใช่ไหมครับ แบบมองว่า ถือยาวปลอดภัยกว่า
ถูกต้องค่ะ นี่แหละที่ทำให้เส้นอัตราผลตอบแทนหรือ yield curve บิดเบี้ยวขึ้นไปอีก ซึ่งตอนนี้มันก็กลับหัวอยู่แล้วนะคะ คือดอกเบี้ยพันธบัตรระยะสั้นสูงกว่าระยะยาว พอ shutdown เข้ามาซ้ำเติม มันยิ่งบอกชัดว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังอยู่ในสภาวะผิดปกติ
แล้วผลพวงทางการเมืองก็ตามมาเลยครับ เพราะถ้าโลกเห็นว่าสหรัฐไม่สามารถบริหารงบประมาณได้เรียบร้อย ความเชื่อมั่นในพันธบัตรสหรัฐ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่สุด ก็จะสั่นคลอนทันที ตรงนี้แหละครับที่จีนกับรัสเซียชอบมาก เพราะมันคือจุดอ่อนที่พวกเขารอคอยครับ
ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืมว่าจีนเองเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐถือพันธบัตรอยู่เป็นล้านล้านดอลลาร์ ถ้าเขามองว่ามีความเสี่ยงมากขึ้น เขาก็อาจค่อยๆ เทขาย เพื่อลดการพึ่งพาและไปเพิ่มการถือทองคำแทน ซึ่งเราก็เห็นสัญญาณนี้มาแล้วในปีที่ผ่านมา
ฟังแล้วเหมือนว่าดอลลาร์กับพันธบัตรกำลังเผชิญกับ perfect storm จริง ๆ เลยนะครับ ทั้งความเรียกเสี่ยง shutdown ความไม่มั่นใจนักลงทุน การโจมตีเชิงยุทธศาสตร์จากคู่แข่ง
ใช่ค่ะ สรุปก็คือว่าในช่วงนี้ ดอลลาร์กับพันธบัตรไม่ได้เป็น safe haven แบบที่เคยอีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยในช่วงวิกฤตนี้ นักลงทุนต้องระวังมาก ๆ เพราะว่าความผันผวนอาจรุนแรงกว่าที่คิดค่ะ
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระเข้มข้นของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ